สวัสดีค่ะ น้องอนัมนะคะ CEO Rose Gold ค่ะ วันนี้นะคะเราจะบอกว่าน้องตื่นเต้นมากๆ ที่จะมาบอกทุกคนว่าตอนนี้เรากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในแบรนด์ Rose Gold ไม่ว่าทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่จะเป็นตัวแทน Rose Gold หรือว่ากำลังจะเข้ามาเป็นตัวแทน Rose Gold น้องขอบอกว่านี่คือโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนทุกๆคนที่คิดอยากจะมีอาชีพออนไลน์เลยก็ว่าได้แบรนด์ Rose Gold นะคะมีวิสัยทัศน์และ vision ที่ไม่เคยคิดที่จะเหมือนใครและแตกต่างเสมอ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าสินค้าของแบรนด์ Rose Gold เป็นสินค้าที่ต้อง be the best นะคะ แล้วก็ผลิตที่ต่างประเทศทั้งหมด ไม่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะผลิตสินค้าอะไรก็แล้ว แต่เราจะคิดเสมอว่าประเทศอะไรคือดีที่สุดสำหรับสินค้านั้นๆนะคะ และสำหรับตอนนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ ก็คือโปรเจกต์ SAKANA COLLAGEN X10 ของเราที่กำลังจะเกิด Big Move ครั้งยิ่งใหญ่ในปี 2021 นะคะ การที่วันนี้เรากำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของสินค้าของเรานะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ที่เราวางรากฐานปูพื้นฐานของสินค้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราตั้งใจมากๆ เพราะว่าเรารู้เลยว่าสินค้าเป็นเสาเข็มของธุรกิจทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย การที่เราตั้งใจบินไปต่างประเทศ บินไปพัฒนาสูตรถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ กับแลบที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือฟูจิแคปซูลนั่นเอง ซึ่งเป็นแลบที่ผลิตให้กับบริษัทยามามากมายกว่า 80 ปีแล้ว และในขณะเดียวกันนะคะ เมื่อเราได้พัฒนาสูตรซาคานะเสร็จเรียบร้อยแล้ว และได้เปิดวางขายออกมา ผลตอบรับที่ผ่านมานะคะ บอกได้เลยว่าปังมากๆ เพียงแค่ 6 เดือนที่เปิดตัวสินค้ามาโดยที่ไม่มีพรีเซนเตอร์ยังไม่ได้มีการตลาดอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากมายนะคะ แต่ว่าสินค้าของเรากลับโซเอาโซเอาตลอดเวลาทุกล็อตและยอดขายปลีกของตัวแทนโรสโกทั้งประเทศตอนนี้พุ่งทะยานเข้าไปสู่เกือบจะ 500 ล้านบาทแล้วนะคะทุกคน Big Move กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือการที่วันนี้ซาคานะคอลลาเจน X10 ของเรากำลังจะเกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นในการที่ได้จับมือกับพรีเซนเตอร์ชื่อดังและเป็นเบอร์หนึ่งระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ จริงๆน้องรู้สึกว่าประเทศไทยไม่น่าพอ เพราะเขาคนนี้นะคะเป็นระดับ global ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรานะคะในต้นปี 2021 ตอนนี้ใครก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ถามว่าเข้ามาร่วมกับโปรเจกต์นี้เข้ามาเป็นตัวแทนตอนนี้ทันหรือเปล่านะคะน้องบอกเลยว่ามาเร็วมาช้าไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญที่สุดว่าตอนนี้ทุกคนที่กำลังจะคว้าโปรเจกต์นี้ไว้กำลังจะเข้ามาลุยกับสินค้าตัวนี้มีของพอหรือเปล่า เพราะแน่นอนคะในวันที่เราจับมือกับพรีเซนเตอร์ของเราในวันที่เราปล่อยภาพปล่อยเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรา Grand Opening พรีเซนเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่า demand ของสินค้าจะสูงขึ้นมากกว่าเดิม แต่ว่าสินค้าของเรานะคะ จะอยู่ในจำนวนที่จำกัด เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เปิดมาเพื่อสร้างกระแส แต่เราคือแบรนด์ที่เปิดมาและปูรากฐานมาเพื่อความมั่นคงตั้งแต่แรก ตอกเสาเข็มมาอย่างตั้งใจนะคะ ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับแบรนด์ของเรานะคะ เพื่อความมั่นคงของตัวแทนทุกคนที่ฝากชีวิตให้กับแบรนด์โรสโกนะคะ ในยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วไม่มีอีกแล้วแบรนด์กระแสหรือว่าสินค้าที่เจ้าของแบรนด์ไม่ได้มาใส่ใจ เพราะว่าบอกเลยว่าแบรนด์โรสโกเป็นแบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์นะคะ ตั้งใจมากๆในการผลิตสินค้าทุกตัวนะคะ จนไปถึงตัวนี้นะคะซาคานะขนาดไม่มีพรีเซนเตอร์ยังปังขนาดนี้ และพอในวันที่เราได้จับมือกับตัวแม่ เปิดตัวออกมาจะอลังการขนาดไหนนะคะ โอกาสไม่เคยเคาะประตูหาเรา2ครั้ง ใครก็ตามนะคะที่กำลังดูคลิปนี้และรู้สึกตื่นเต้น อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากที่จะขายของออนไลน์ อยากที่จะมองหาว่าอะไรที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่จะเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราได้ใช้ในการที่เราจะพัฒนาตัวเองและเก่งขึ้น ขอให้แบรนด์โรสโกนะคะเป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับทุกคน ใครก็ตามที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักไปหาคนที่โพสต์คลิปนี้หรือว่าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเราไปเจอกันกับโปรเจกต์ใหม่ที่จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะที่ผ่านมาของแบรนด์โรสโกใครก็ตามที่เคยได้ยินชื่อเสียงของแบรนด์โรสโกที่ผ่านมาโน้ขอบอกเลยนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ 2021